สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนกโง่นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มเว็บ grandzone ตามคนดังๆนะครับผมจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันได้จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมขอสมัครสมาชิกก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็สมัครแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเติมเงินก่อนเลยนะครับขอไม่สอนนะครับเพราะเขาไม่ได้จ่ายกูนะครับโอเคครับผมก็เติมมาสามร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเกมมาเกมสุ่ม wallet ธรรมดาก่อนนะครับก็จะประมาณนี้ กดเลย ไม่ได้รางวัลนะครับ วนสักสามรอบพอ บอได้เอียงเลยครับ หมุนต่อ เอ้ย เกือบได้หนึ่งพันก็บอได้นะครับเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นกันเลยเดี๋ยวผมจะลองเล่นเกม wallet เทพเลย wallet ธรรมดาเอ้ยอันนี้ไม่มีเกลือว่ะเมื่อกี้ wallet ธรรมดานี่ wallet เทพยังไม่มีเกลืออันนี้ไม่มีเกลือนะครับ นี่ เฮ้ยหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยอย่างว่าได้หนึ่งร้อยก็สุ่มคูณสองด้วยก็คือผมจะได้สองร้อยผมจะได้สองร้อยเลยเหรอผมได้สองร้อยเลยเหรอเฮ้ยไปสักรอบนะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะโอเค เฮ้ยผมได้หนึ่งร้อยก็คือถ้าคูณกันผมได้สองร้อยเลยเหรอเฮ้ยมันได้จริงเหรอวะทุกคนอันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับอันนี้โนเลยเขาไม่ได้จ่ายผมเลยเฮ้ยมันได้จริงเหรอวะกดทักเพจเอ้ยผมค่อยได้ดีกว่าทีเดียวเลยเดี๋ยวผมไปสุ่มไอดีต่อเลยอ่ะจะได้รู้ว่ามันได้จริงหรือไม่ได้จริงอืมเดี๋ยวทักเพจโชว์เลยอันนี้ได้สิบเก้าครั้งมีไอดีทุกช่องเลยนะโหหมุน แล้วทุกคนว่าเขาไปเอาไอดีจากไหนมาใส่นักหนาวะ ฮะได้ดีท่าปักธงเอ้าทำไมไม่ได้ง่ายจังวะโอเคครับเดี๋ยวผมจะ แคปแคปหลักฐานนะครับนี่ โอเคแล้วก็ ไปที่หน้าเพจเลยส่งข้อความครับสวัสดีครับผมได้ ไอ ดี ปัก ธง กับ wallet เป็นสี่ร้อย wallet ใช่ ไหมครับแล้วก็แคปรูปปักธงแล้วก็กลับไปแคปกลับไปแคปไอที่เราได้ wallet นะครับนี่แคปไปเลยอันนี้เห็นที่ผมไปดูมาเห็นเขาทำกันอย่างนี้นะไม่ได้จริงป่าวะนี่แล้วก็ที่ผมไปดูมาอีกนะครับเขาให้พิมพ์ user ด้วย นี่ครับ user แล้วก็เราขอตอบ เฮ้ยนี่ทุกคนเขาอ่านแล้ว อันนี้ก็ผ่านไปนานพอสมควรนะประมาณเกือบชั่วโมงได้เขาถึงตอบนะครับ ไม่มีขอเช็คสักครู่นะคะเฮ้ยได้จริงเหรอวะทุกคนอันนี้เขาไม่ได้จ่ายกูนะทุกคนนี่นะครับเขาส่งมาแล้วนะเฮ้ยมันได้จริงเหรอวะแสดงว่าที่คนดังคนดังเขาส่งกันนี่คือได้จริงเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ผมไปเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนเขาก็ส่งมาแล้วนะครับเฮ้ยมันได้จริงเหรอวะเฮ้ยอันนี้เขาเซ็นเซอร์ไว้นะครับอันนี้คือผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับก็คือนั่นแหละผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้โอเคเฮ้ยมันได้จริงว่ะตอนนี้ตังก็เข้าตัง wallet ผมแล้วนะครับ wallet ผมก็ได้จริงนะครับทุกคนครับส่วน ไอ ดี นะครับผมแจกคนดูนะครับคนดูคนไหนที่ได้ก่อนก็เอาไปเปลี่ยนก่อนก็ มือเร็วก็ก็ได้นะครับโอเค ครับคลิปนี้ไปแล้วนะผมบ๊ายบายครับโชคดีครับเจอกัน อี พี หน้านะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับ
Are you? I bet he's not recording. Are you recording, Trickshot? Oh my god! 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 That was sick! That was disgusting! That was disgusting!